สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมมาช่วยนะครับผมมาช่วยพี่เสกสกลนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมอยู่ป้อมเตาเกตเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าคนอื่นน้องๆเขาไป จัดโต๊ะนะครับผมจัดโต๊ะมีงานนะครับผมเย็นนี้นะครับผม เอาบรรยากาศมาฝากนะครับผม กวดใบไม้กันครับผมเจ้าของป้อมฮอดแต่บ่กวดใบไม้แหมใบไม้เต็มป้อมอยู่พี่น้องโอ้ ใบไม้หลาย ของป้อมบ่กวดใบไม้ไม่ไหลเลย โอ้จักคว่ำนี่ดีว่ะ ของป้อม แม่นวะ เจ้าของป้อมนี่อย่างวะ ที่นี่เงียบเลยเนาะปากเบาๆเลยเนาะ
นะ
ใบไม้หลายเนาะ โลนหลายปานนี้ กดใบไม้กันพี่น้อง ใบไม้หลายครับ ลูกค้ามา ดีครับพี่ ครับผม เจ้าว่ากับเขาเมนูยังเมื่อเนี่ย
พะโล้
ฮะ
พะโล้
พะโล้
อืม
เสียอยู่บ่
อืม
บ่ผัดถั่ว ผัดบะเขือ อิหยังก็ผัดถั่วผัดบะเขือ ผัดอิหยังอีกที่มันมี อิหยังโอ้ยละ กับข้าว กินแล้วเฮ็ดให้อ้วนๆทั้งนั้นเลยวะ
ผัดหน่อไม้
มันยืดอ่ะเออผัดหน่อไม้อย่างหนึ่งสามอย่าง ผัดบะเขือ
มันก็อันที่ว่าไปก็ได้คือ
ผัดถั่วผัดหน่อไม้
ก็ได้กินมันบัดนั่นล่ะ ผัดไก่ใส่บักแตง
เออ สองสามอย่างนี่วนเวียน
มันจะเว่าไปหลายไปมันก็ถึกกันเนาะ
วนเวียนไปวนเวียนมา
เว่าเว่าหลายอย่างมันน่ะมันก็ถึกเนาะ
แม่นวะ หิวเข่าวแล้วได้เลยนะ ฮะ หิวเข่าวแล้ว ปึ๊บรอสักครู่จ้า ครับผม ทางอีกแล้วให้ ทางให้ทางดีแท้ไหม คนกวดถนนมามาเฮ็ดงานมาเมื่อนี่ย้ายมามาบ่วะ
โทรหากันจบไหม
หึ
โทรหากันจบตัว
ใบไม้มันหลายโหดนะปัจจุบัน
โทรหากันจบตัว
แม่นบ่ บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศนะครับผมตอนสายๆนะครับผม ป้อมเตาเกตนะครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีน้องเนมด้วยนะครับผมทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม เอาบรรยากาศนะครับ หิวเข่าวหิวเข่าวจังโมงแล้วสิบโมงกว่าหิวเข่าวแล้วเด้อพี่น้อง วันนี้ตานันกับพี่ไพฑูรย์อยู่กันสองคนนะครับวันนี้ผมมาช่วยพี่เสกสกลนะครับผม ไม่ได้ออกตรวจนะครับผมวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องนะครับผมมาแวะทักทายพี่น้องนะครับผมตอนสายๆนะครับผมเวลาสิบโมงกว่าๆนะครับผม ที่ป้อมเตาเกตนะครับผม